สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำวิธีการใช้โปรแกรม ACCRPA นะครับ ซึ่งโปรแกรม ACCRPA เนี่ยเป็นโปรแกรมนะครับที่เขียนขึ้นบนพื้นฐานของการทำงานของตัว robot นะครับหรือที่เราเรียกกันว่า RPA นะครับซึ่งเข้ามาช่วยงานของนักบัญชีนะครับเพื่อลดการทำงานที่มีการทำซ้ำๆเดิมๆนะครับให้ทางหุ่นยนต์เนี่ยเป็นคนทำงานแทนนะครับโดยโปรแกรม ACCRPA นี่นะครับก็จะมี วิธีการทำงานนะครับโดยการที่เราเนี่ยทำงานร่วมกันกับไฟล์ Excel นะครับแล้วก็เบราว์เซอร์ที่เรียกว่า Google Chrome นะครับตัวโปรแกรมนะครับในส่วนที่ 1 ก็จะมีคู่มือนะครับคู่มือจะเป็นการอธิบายรายละเอียดนะครับว่าวิธีการติดตั้งโปรแกรมนะครับแล้วก็วิธีการทำงานของโปรแกรมเนี่ยใช้งานอย่างไรนะครับ ส่วนที่ 2 เราก็ต้องมาเลือกว่านะครับไฟล์ Excel นะครับที่เราวางไว้ในตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับอยู่ตรงไหนนะครับซึ่งไฟล์ Excel เนี่ยเราก็สามารถเลือกให้โปรแกรมเนี่ยอ่านได้นะครับว่าเราจะอ่านจาก user อะไรนะครับแล้วเราจะโหลดข้อมูลสรรพากรนะครับโหลดข้อมูลของประกันสังคมหรือว่าตรวจสอบรายชื่อของผู้สอบได้นะครับส่วนที่ 3 เป็นการเลือกนะครับว่าเราต้องการโหลดข้อมูลเนี่ยในปีไหนเดือนไหนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยโปรแกรมของเราเนี่ยนะครับมีฟังก์ชันอยู่นะครับก็คือ 1 ก็คือโหลดแบบแล้วก็ใบเสร็จนะครับของกรมสรรพากรนะครับก็จะออกมาเป็นรูปแบบของไฟล์ PDF นะครับอันที่ 2 เป็นเรื่องของการโหลดใบเสร็จรับเงินนะครับของประกันสังคมนะครับและส่วนที่ 3 เป็นเรื่องของการค้นหารายชื่อผู้สอบนะครับเวลาที่นักบัญชีเนี่ยส่งรายชื่อให้ผู้สอบตรวจสอบก็สามารถตรวจสอบได้นะครับว่าผู้สอบบัญชีเนี่ยแจ้งชื่อให้เราครบไหมเพื่อลดเรื่องของตัวค่าปรับเวลาแจ้งชื่อไม่ทันนะครับและเราสามารถสั่งให้การทำงานเนี่ยทำงานพร้อมกันทั้งหมดได้เลยนะครับในครั้งเดียวนะครับทีนี้ตัว password เนี่ยก็จะเป็นทางเรานะครับที่เป็นคนส่งให้กับทางลูกค้านะครับในส่วนของการเตรียมไฟล์ Excel นะครับก็เตรียมง่ายมากเลยนะครับเราก็มีไฟล์ที่ชื่อว่า user ให้นะครับในส่วนของ user นะครับลูกค้าก็เข้ามากรอกแค่อะไรครับ user ที่เราใช้ login นะครับ password ที่ใช้ login แล้วก็ชื่อบริษัทที่เราต้องการโหลดนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการการทำงานนะครับ อย่างเช่นเราต้องการโหลดนะครับว่า user ไหนที่เราต้องการให้โปรแกรมเนี่ยอ่านไฟล์นะครับแล้วก็กดเลือกนะครับแล้วก็ไปยังพื้นที่นะครับหรือว่าถาดที่เราเก็บข้อมูลอยู่นะครับอันนี้เลือกเป็น user 1นะครับเสร็จปุ๊บเราก็ไปเลือกครับว่าต้องการให้แบบและใบเสร็จที่เราโหลดมาเนี่ยไปเก็บอยู่ที่โฟลเดอร์ไหนนะครับ สมมุติผมโหลดอยู่ที่โฟลเดอร์นี้นะครับ เมื่อเราได้แล้วเราก็มาเลือกแบบที่เราต้องการนะครับผมต้องการแบบของปี 2568 ในเดือน 7 นะครับ แล้วเราก็สั่ง run ได้เลยนะครับโปรแกรมก็จะทำงานให้อัตโนมัตินะครับ หลังจากนั้นเราก็รอครับชิลๆสบายๆไปนะฮะนักบัญชีก็ไปทำอย่างอื่นได้นะครับจิบกาแฟทานขนมประชุมกับลูกค้ารอจนโปรแกรมโหลดเสร็จนะครับ ตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ เมื่อโหลดการทำงานจนเสร็จแล้วเนี่ยโปรแกรมก็จะขึ้นเตือนมาให้นะครับว่าการทำงานเนี่ยเสร็จสมบูรณ์แล้วหรือเปล่านะครับ รวมถึงเรายังมีการกำหนดเรื่องของ log ที่แจ้งให้กับทางคนที่ run bot ทราบด้วยนะครับ ว่าบริษัทไหนเนี่ยโหลดข้อมูลสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนื่องจากสาเหตุอะไรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวโปรแกรมก็จะขึ้นเตือนมาในรูปแบบของ Notepad นะครับ ที่บอกว่าบริษัทไหนโหลดได้หรือไม่ได้นะครับอันนี้เรามาดูต่อนะครับว่าโปรแกรมก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โปรแกรมขึ้นมาเตือนแล้วเห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยมีไฟล์ที่เราโหลดแบบภาษีเนี่ยในเดือนนั้นน่ะอยู่ทั้งหมดกี่ไฟล์ใช่ไหมครับก็จะขึ้นมาเป็นไฟล์แบบนี้นะครับนักบัญชีก็ไปจัดเก็บกันต่อนะครับเสร็จปุ๊บโปรแกรมจะขึ้น log มาเห็นไหมครับว่า login ไม่สำเร็จ error ให้เช็คที่รหัสภาษีของ user นี้นะครับแล้วก็โปรแกรมก็บอกว่าทำงานเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการใช้โปรแกรม ACCRPA ของเรานะครับ ซึ่งก็ง่ายมากเลยในการใช้นะครับ ส่วนถ้าใคร ลงโปรแกรมแล้วนะครับ ติดขัดตรงไหนก็สามารถ inbox สอบถามเข้ามานะครับ ทางทีมงานก็จะคอย support นะครับ เพื่อให้ใช้โปรแกรมได้นะครับ สวัสดีครับ